เหล่ามังกรเป็นเผ่าพันธุ์โบราณที่เก่าแก่ และมีความชาญฉลาดอย่างไม่น่าเชื่อ บรรพบุรุษของพวกเขามีชีวิตอยู่หลายพันปี ตั้งแต่ก่อนที่เผ่าพันธุ์เอลฟ์จะย่างเท้าเข้าสู่ทวีปโอเวิลด์เหล่ามังกรมีจำนวนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับสมัยก่อน ในสมัยแรกเริ่มนั้น เหล่ามังกรได้บินไปทั่วโลกใบนี้จนเป็นเรื่องปกติ พวกเขาต่างแย่งชิงความเป็นใหญ่ในย่านฟ้าของโลกใบนี้ แต่เหล่ามังกรที่หลงเหลืออยู่ในยุคปัจจุบัน ต่างเป็นสายพันธุ์ที่มีจำนวนน้อย และรักในความสันโดษ ซึ่งใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการหลับไหลในถ้ำที่อาจซ่อนอยู่ตามไหล่เขา ถึงแม้ว่ามังกรจะมีจำนวนที่เหลือน้อยก็ตาม แต่มังกรก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพละกำลังมหาศาลอยู่ดี มังกรแต่ละสายพันธุ์มีแนวโน้มว่าจะมีสีเกล็ดและความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งแปรเปลี่ยนไปตามการผสมพันธุ์เพียงเล็กน้อยของเหล่ามังกร เพราะเหล่ามังกรทั้งหมดนั้น มีบิดาตนเดียวกันคือมังกรคาการานอสเดอะแบล็กในตำนาน สีของเกล็ดมังกรนั้นเป็นอะไรที่มากกว่าคำว่าเม็ดสี เพราะมันยังเป็นตัวบ่งชี้บุคลิกภาพ และธรรมชาติของมังกรตนนั้นๆ อย่างมังกรแดงหรือมังกรไฟ จะมีบุคลิกที่ใจร้อนและเกรี้ยวกราดพร้อมที่จะพ่นไฟคำรามออกมา หรืออย่างมังกรพายุก็จะมีจิตใจและอารมณ์ที่แปลกประหลาดปรวนแปร ขนาดตัวของมังกรจะมีความสัมพันธ์กับอายุของมัน มังกรทุกสีจะสามารถมีสัดส่วนที่ใหญ่ยักษ์ได้ หากพวกมันเหล่านั้นมีอายุที่ยืนยาวพอ ปัจจุบันมีมังกรเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น ที่มีขนาดพอจะทัดเทียมได้กับคาการานอสเดอะแบล็กนอกเหนือจากนี้ในหมู่เผ่าพันธุ์ของคนแคระพวกเขายังได้เชื่อกันว่า ทองคำเป็นแหล่งที่มาของการที่พวกมันมีอายุที่ยืนยาว หรือแม้แต่การดึงดูดคู่ครองช่างอักษรรูนบางคนยังกล่าวอีกว่า ทองคำเหล่านี้เป็นเหมือนบทเพลงที่เหล่ามังกรสะสมเอาไว้ ยิ่งพอมันได้สะสมเอาไว้มากยิ่งขึ้น ก็จะยิ่งเกิดเสียงเพลงประสานขึ้นตามอย่างงดงาม นี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมการที่พวกมังกรสูญเสียทองคำไปแม้แต่เหรียญเดียว จึงทำให้พวกมันโกรธเคืองเป็นอย่างมาก เพราะมันเป็นการทำให้ดนตรีที่มันสร้างเอาไว้เกิดความผิดเพี้ยนไปนั่นเอง เหล่ามังกรเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณ ที่คาดการณ์กันว่าพวกมันอยู่ตั้งแต่ก่อนที่เหล่า The Old Ones นั้นจะมาถึง เหมือนกับเหล่าโอเกอร์และสัตว์ดึกดำบรรพ์อื่นๆ แต่ช่างอนิจจานักที่ภายหลังจากการมาถึงของเหล่า The Old Ones พวกมันก็ได้เริ่มมีจำนวนที่ลดลงอย่างช้าๆ บางก็ถูกตามล่าโดยเหล่ามนุษย์และคนแคระ บางก็ถูกแวมไพร์ Blood Dragon ตามล่า เพื่อต้องการที่จะดื่มเลือดมังกร เพื่อที่จะยุติคำสาปของพวกมัน มังกรที่ใกล้สิ้นชีพบางตน อาจจะเสียชีวิตในระหว่างการบินเสียด้วยซ้ำ และตกไปยังพื้นที่ Plain of Bones ส่วนพื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยโครงกระดูกขนาดมหึมาจำนวนมาก ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ Chaos Dwarf นั้นปกครองอยู่ มังกรที่ยังหลงเหลืออยู่ส่วนใหญ่ จึงได้หลบภัยเข้าไปยังภูเขาและถ้ำต่างๆ และใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการหลับไหล และเข้าสู่ห้วงฝันถึงวันเวลาที่เคยผ่านมา ซึ่งนี้จะเป็นลักษณะที่พบเห็นร่วมกันในเผ่าพันธุ์มังกร ยิ่งวันเวลาได้ผ่านพ้นไป เวลาที่มังกรจะเข้าสู่ห้วงหลับไหลนั้น ก็จะยาวนานยิ่งขึ้นตาม และจะถูกปลุกให้ตื่นยากขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งคาดการณ์กันว่าสิ่งนี้เป็นเพราะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะก่อนหน้าที่เหล่า The Old One จะมา โลกแห่งนี้เต็มไปด้วยความหนาวเหน็บ แต่การมาถึงของเหล่า The Old Ones ได้ทำให้โลกใบนี้นั้นอบอุ่นขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เหล่ามังกรนั้นต่างเกลียดชัง พวกมันจึงเฝ้าฝันที่รอวันที่หนาวเหน็บอีกครั้ง แต่ว่ามันก็มีเรื่องเล่าบางเรื่อง ที่ว่าจริงๆแล้วเหล่ามังกรเป็นผู้รับใช้ของเหล่า The Old One เช่นกัน ซึ่งมีหน้าที่ที่จะคอยทำลายเหล่าศัตรูให้พินาศไป มังกรมักจะเป็นที่หวาดกลัวอย่างมากในสนามรบ แม้แต่กับมังกรที่ทรงพลังที่น้อยที่สุดก็ตาม พวกมันสามารถบดขยี้กองทัพทั้งหมดลงได้ หรือแม้แต่ทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ อย่างไรก็ตาม ยังมีเผ่าพันธุ์อื่นๆที่ได้ขี่มังกรเข้าสู่สนามรบอีกด้วย อย่างเหล่าเจ้าชาย และเหล่า Dragon Mage แห่งอาณาจักรเคลดอร์แห่งไฮเอลฟ์ หรือแม้แต่เหล่าขุนนางแห่งดาร์กเอลฟ์ เหล่า Chaos Lords หรือเหล่า Great Lord แห่ง Wood Elf และดูเหมือนว่าจริงๆแล้ว จะมีเพียงเผ่าพันธุ์เอลฟ์เท่านั้น ที่มีสายพันธุ์อันดีกับเผ่าพันธุ์มังกร ซึ่งตรงข้ามกันกับเหล่าคนแคระอย่างสุดขั้วที่มองว่าต้องฆ่าเหล่ามังกรพวกนี้ให้สิ้นซาก จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างเหล่ามังกรและเอลฟ์เกิดขึ้นหลังจากที่เอลฟ์กลุ่มแรกได้มาถึงดินแดนอัลตวน ที่ซึ่งคาเลดอร์ Dragon Tamer ได้เข้าร่วมด้วย ผู้ซึ่งเป็นจอมเวทคนสนิทของเอนเรียน ว่าที่ Phoenix King พระองค์แรกคาเลดอร์ได้เข้าครอบครองดินแดนแห่งนี้ และกำราบเหล่ามังกรที่ปรากฏตัวในดินแดน โดยฝึกฝนพวกมันผ่านความช่วยเหลือด้านเวทมนต์โดยเหล่ามังกรนิยมทำตามความประสงค์ของคาเลดอร์ ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างเหล่ามังกรและคนแคระนั้น จริงๆ แล้วทั้งสองมีอะไรที่เหมือนกันมากกว่าที่คิด ซึ่งความเหมือนนี้เองที่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองเผ่าพันธุ์นี้ไม่สู้ดีนัก และเต็มไปด้วยความตายและการทำลายล้าง เหล่ามังกรหรือเดรกตามในภาษาคนแคระได้สร้างรังลึกอยู่ในหุบเขา ซึ่งทำให้ยิ่งเหล่าคนแคระยิ่งขุดหาแร่มากขึ้นเท่าไหร่ พวกเขาก็จะไปเจอกับมังกรเร็วขึ้นเท่านั้น และเมื่อวันเวลาได้มาถึง ทั้งสองยังต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงดินแดนกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในมุมมองของเหล่ามังกร พวกมันก็อยากได้ทองคำมาสะสมเอาไว้ในรังเพิ่มมากขึ้น ส่วนคนแคระก็มีความหิวกระหายทองคำเช่นเดียวกัน การเป็นปฏิปักษ์ระหว่างคนแคระกับมังกรนั้น เป็นอะไรที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ครั้งยังโบราณ และสิ่งนี้ก็ถูกบันทึกเอาไว้ในบันทึกของเหล่าคนแคระเสียด้วยซ้ำเหล่ารูนสมิธของคนแคระได้พยายามประดิษฐ์อักษรรูนเอาไว้มากมาย เพื่อเอาไว้พิชิตและป้องกันตัวจากเหล่ามังกร อักษรรูน Dragon Slaying อาจถูกประดิษฐ์ขึ้นในยุคนี้ และนอกเหนือจากรูนนี้ยังมีรูนอื่นๆอีกมากมาย อย่างรูน of the Furnace ที่ช่วยต่อต้านการทำลายล้างของเปลวเพลิงจากมังกร และด้วยความที่พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าเกรงขาม และมีความอันตรายถึงชีวิต เหล่าคนแคระจากลัทธิสเลเยอร์จึงได้พยายามแสวงหามัน เพื่อให้ได้พบกับจุดจบที่สมน้ำสมเนื้อ การสังหารมังกรลงได้นั้นสำหรับคนแคระคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะทำมันสำเร็จได้ซากศพของมังกรจะถูกนำมาศึกษา และเรียนรู้เพิ่มเติมอีกมากมาย อีกทั้งยังนำชิ้นส่วนของมันมาทำเป็นโล่ เสื้อคลุม หมวก หรือแม้แต่สร้อยคอฟันกระดูกเสียด้วยซ้ำ นอกเหนือจากสองเผ่าพันธุ์นี้แล้ว มังกรยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์มนุษย์อีกด้วย โดยเกี่ยวข้องกับชาวบริโทเนียน มันเป็นภาพจำที่ชาวโอเวอร์แทบทุกคนต้องคุ้นเคย ภาพลักษณ์ของอัศวินที่สูงศักดิ์ที่ขี่ม้าเพื่อทำการเข้าชาร์จใส่เหล่ามังกร และสังหารมันให้สิ้นลมหายใจ สิ่งนี้คือภาพลักษณ์ของความกล้าหาญที่ยืนยงที่สุดของอาณาจักรบริโทเนีย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเรื่องเล่าโลกเก่าคลิปนี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปนั่นเองถ้าใครสนใจอยากฟังคลิปเรื่องเล่าอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถดู playlist ได้ที่ใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลยสามารถสนับสนุนผมได้ง่ายด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับหรือที่อยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปอีกขั้นเนี่ยก็สามารถทำการสมัครสมาชิกช่องกันมาได้นะครับผมจะขอขอบคุณท่านผู้ชมล่วงหน้าเลยนะครับผมและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายบุย